สองคันครับ ผู้ช่วยวันนี้ครับผม โอ้ตายเลย รถหนักด้วยครับผม
ใส่ฐานมามันจะมีแรง
ผมตามมาทีหลัง
ไม่เขาจะเอาโซ่มาต่อ
ทีมงานน่าจะไม่ได้ลงมาดูพื้นก่อนนะครับ เหตุการณ์ที่ไม่อยากเจอครับผมนะมันชิดพื้นเลยนั่น ดูดีๆนะที่เกาะดูดีๆนะ หาคานเจอไหม
นี่ไหมตัวนี้ไหม อยู่ไหมล่ะ ตรงนี้ผม
เออคานนั่นแหละ
ตรงนี้ถือว่าฉีกไหมครับมาก็มาฉีกแล้วเกาะ ลองนี่ถือว่าฉีกแล้ว
เอาข้างล่างเลยนั่นฮะตัวนั้น กากบาท
ตรงนี้พี่นั่นแหละกากบาทเนี่ยมันฉีก
กากบาทเลย
ลาก
เวลามันหน้าฝนครับมัน หน้าฝนต้องระวังครับผมนะ แล้วเป็นรถใหญ่แล้วก็รถหนักด้วยครับ ผมมาไม่ทัน ทีมงานก็เลยไม่ได้ดูมาอยู่ช่วยดูพื้นให้ก่อนครับจริงๆก็พื้นแบบนี้ไม่ควรลงหรอกนะ แต่ไหนๆเมื่อไหนๆก็ลงมาแล้วเนาะก็ หาวิธีแก้ปัญหาเอาครับผมนะฮะ น่าจะต้องดึงแล้วก็ไปจอดตรงถนน จอดเล่นที่ถนนครับพื้นตรงนี้มันเล่นไม่ได้หรอก มันมีพื้นกว้างอยู่แต่ว่ามันเล่นไม่ได้ ยังไงก็ยวบอีกครับ ฝั่งโน้นจะหนัก ฝั่งนี้ก็เกือบลงนะ ลองดูครับ
โอเคเลยแกไปเอามาไปเอามา มัดเอาก็ได้ โอ้เนี่ยไม่เป็นไรเราไม่ได้มัดเอาก็ได้
ดูครับ ต้องระวังเรื่องเหล็กฐานด้วย
เอายัง
พอยัง
เก็บอ้อยดีๆเลยเนี่ย
ก็ให้เลยเนี่ยก็ได้ตันได้เลยก็ให้มันว่าได้ยังไงเนี่ยก็ท่าน
นี่เกาะข้างในนี่
มันจะขาด
ครับ
มันจะหลุดมั่งเอาดีๆนะ ไม่ใช่เวลามันเบี่ยงแล้วมันจะรูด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 หรือเปล่า
เกาะเลยเกาะกากบาทเกาะไขว้มา
ยัง
ผมว่าอย่างนั้นดีกว่าพี่ปลอดภัยกว่าโอเค เดี๋ยวพี่ทัศน์เดี๋ยว
ค่อยๆดึงค่อยๆดึงเข้าไป
เอาโอเคพี่ทัศน์ดึง
เดี๋ยวพออย่างกระชากเลย
ดึงเลย แล้วมัด
เดี๋ยว
มาอยู่ ไปนะครับ
ลบ
พี่ไปดึงฝั่งนี้พอ
พี่ฝั่งนี้ไม่ต้องค้ำหรอกเดี๋ยวให้ฝั่งนู้นเขาค้ำพอไม่ต้องค้ำไม่ต้องค้ำฝั่งนี้
เยอะเยอะเยอะ
เฮ้ยชอปเปอร์ เอาลองดึงโซ่ดึงพอ
นี่มาอีกตัวหนึ่งแล้วเปล่า
เดี๋ยวลองดูตรงนี้ก่อนมันไม่ได้จริงๆก็ครับเดี๋ยว
ไปเลยไปเลยไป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 
เดี๋ยว ไอ้น้องมึงไม่ดูเสาเลยนี่
โอ้ เดี๋ยวไปทีละคันก่อนไปทีละคันก่อนเดี๋ยว
ค่อยขยับเมื่อไหร่ค่อยดี
ปิดฝาท้ายปิดฝาท้ายปิดฝาท้ายครับ ปิดฝาท้ายปิดตู้ท้าย คันนี้เบสหลัง12ดอกครับเบสหน้า12ดอกนะครับ21นิ้ว ฮะ
หักแล้วหนึ่ง
ซื้อใหม่
อันใหญ่
สายนี้รอ
<laughs> เอา เจ้าของบ้านให้ดันออกเลยบอก เอา เฮ็ดบาปเฮ็ดบาปของเพิ่นเนี่ย เอาเอาเอา เอา
ป้านี่กล้วยตู้กล้วยตู้ด้วย
เอาเอาเอา
แต่กล้วยแท้กล้วยตู้
โอ้ โอ้โหแท้
กล้วยตู้เนาะมันกล้วยเขาเลย
อะไร ฮะ แล้ว ไอ้แล้วหัน ให้รถอยู่ตรงนู้นแล้วหันหน้าไปทางนี้ไม่ได้บอก
จะรีบตรงนี้นะ
ครับมันจะได้พื้นที่กว้างจะได้ไม่ต้องไปเล่น
ไม่เขาให้เล่นทิศทาง
ฮะ
ให้เล่นหน้าบ้าน
ให้เล่นหน้าบ้านเลยใช่ไหม
ครับเปิดตู้เข้าหน้าบ้านเลย
หน้าบ้านของเขาได้ไหมมันยิ่งแต่
ว้า
ไม่ทางหน้าบ้าน
ต้องหมายถึงว่า เอารถออกไปแล้วถอยตูดเข้ามา
ไม่ใช่คือเอาหน้ามานี่แหละแต่ตู้ลำโพงมันหันไปนู่นอยู่แล้ว
เอาตรงนี้ก็ดีที่มัน
เวที เนี่ยครับตรงนี้ไม่ได้หรอครับ เนี่ย แล้วคุยกับเจ้าภาพดูครับ เนี่ยหันอย่างเงี้ยแล้วหันไปนู่นอ่ะ โอ้หลอดไฟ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  เอาหลอดไฟออกก่อน เดี๋ยวเอาหลอดไฟออกก่อน